สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel ตอนนี้ ดอกไม้บ้านเรา เบียร์ต้องเอาอะไรมามัดมันเนาะ
วิ่งออกกำลังกายไหม
ฮะ อะไรนะ
ก็อยากซื้อรองเท้ามาไว้วิ่งออกกำลังกายจะลดหุ่นแล้วเนี่ยอ้วนมากเลย
เราไปซื้อจักรยานมาคนละคันดีกว่าเบียร์
จักรยานไม่เท่าไหร่พี่ต้องวิ่งเลยแล้วก็ฟิตอัพ
วิ่งขาเราจะเจ็บเด้อ
ไม่เราเราวิ่งแบบไม่ต้องไกลมากวิ่งใกล้ๆนะ
ถอดรองเท้าวิ่งเลยปะ นี่ อันนี้มีแผนกรถสวนบ้านเราก็มีเฟื่องฟ้าดาวเรือง ปอเทือง ตัวนี้ดกมากตัวนี้ แทบจะหักแล้วต้นนิดเดียวดอกเยอะมาก อีกหน่อยเขาจะต้นใหญ่เนาะ ตอนนี้ เดี๋ยวขอทางนี้หน่อยทีกำลังโต ทานตะวันกำลังออกดอกเออ บอกขอน้ำต้นไม้บอกขอแม่นค่อยกล้องเจ้าอยู่สั้นเนอะนะ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะสิ หลังจากว่างงาน ด้วยก็จัดพลับนะคะ ลูกค้าก็วันนี้ไม่เยอะนะคะบางตาเนาะ เราก็พา เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาดูว่าเรานะคะวันนี้ก็มีพี่ฟ้าสกลนครมาเยี่ยมนะคะแล้วก็แมงกะบี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ก็รดน้ำไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกเอ่ออะไรก็ไม่รู้พี่นัทก็เรียกไม่ถูกนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะก็ในนั้นก็มีกุหลาบ นะสีขาว นะคะเดี๋ยวต้องให้เบียร์รดตรงนี้อีก มันไม่ชุ่มนะคะมันชอบชุ่มชุ่ม นะคะกุหลาบสีขาวที่พี่นัท ชอบมากนะคะ ออกดอกเลยเนาะ ต้องการน้ำต้องการปุ๋ยก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ย อันนี้คนสวยก็ลดอยู่ นะครับ นี่ หน้าบ้าน ถ่ายได้รูปรูปได้วิวให้พี่ นี่ นี่ วันนี้เราจะกินอะไรกันดี ยามเย็น ยามเย็นที่เรา
ข้างในอยากกินย่างป่ะ
เออตรงนั้นน่ะเอาเยอะๆ เพราะเพิ่งไข่ปุ๋ยมันชอบน้ำ อืม กินอะไรร้อนๆนะ
เออ เบาๆก็ได้ ย่างพรุ่งนี้ป่ะพรุ่งนี้ก็ได้มาย่าง
ย่างพรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวขึ้นย่างนะ
อืม แล้วก็ ต้มสุกี้เนาะ
ง่ายๆ
อะไรล่ะง่ายๆอ่ะ หมูกระทะ อืม
ดูไปแล้วแก๊สจะเติมเมื่อไหร่เนี่ยเย็น แก๊สเราก็จะหมดเลย
แก๊สมันเหลืออีกถังไม่ใช่บ่ มันยังไม่หมดเลยถังนั้นเลย ลงไปเต่างอยบ่ ไอ้แก๊สถังหมดหรือยัง ต้องไปเติมเองถ้าลงไปเต่างอยเขาจะเอาถังเก่าให้เราด้วย
แม่นผมเบิ่งก็ได้
อืม นี่ รถหลายๆเลยเด้ ให้มันชุ่มๆ โอ้ยดอกมันดกมากเนาะเบียร์เนาะ ดอกมันดกมาก อ่ะโยนไปให้อย่าง มา ใส่รถเอง เอาตรงนี้มันเยอะๆ ตรงนี้มันชอบน้ำนี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไป เออผัดกัน อ่า นี่ ตรงนี้จะเป็น มันจะร้อนดินเนาะ ดินมันจะร้อน นี่ก็เลยต้องให้มันชุ่มๆหน่อย
ได้แล้ว
เหงาไหมคุณติ๋วกลับบ้านแล้ว
รถมาล้างเลยพี่
ฮะ
จอดรถล้างเลย
เออไปเอารถมาล้างไป
ล้างล้างในหมดขี้เกียจเลย
นะล้างให้ก็ได้มา
อืม เปิดเปิดที่ ต้องล้างที่เย็นดี ล้าง
อืม นี่ มันต้องรดชุ่มๆ สองวันถึงรดที
สวัสดีครับสวัสดีคนเลยนะครับ
อืม อืม
มากเลย
เบียร์เราลองวิ่งกันสักครึ่งกิโลไหม
ไม่มีรองเท้าเดี๋ยวหาซื้อรองเท้าก่อน
อืม ตอนนี้กำลังจะฟื้น
โนออนรอย รอยครับ ครับ ลังนะ
ถ้ามันโตแล้วบ้านเราจะเต็มไปด้วยต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
คุย เอฟ ซี ไป
เรียกรถมา
เอารถมา เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ ตัวนี้ต้องการน้ำ อืม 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 ไอ้ทำอะไรกับโกกิ
ที่นี่เราตอนเช้า
อืม ไปรถมาสิป้า วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ อืม เมื่อวานเราซื้ออะไรมามั่ง จิ้มจุ่มเนื้อไหม ฮะ จิ้มจุ่มเนื้อหาหม้อมา ไปเอารถมาดิ บ้านไหนมีงานไม่รู้ โอ้ ตอนนี้เหี่ยวแล้วเด้ อืม มีกำไรมาแล้วเนอะ กำไรกับสร้อยยังไม่หมดเด้อ เบี้ยไปกกตุ้มกับเอื้อยปะ ไปกกตุ้ม ไปตอนเนี้ย ไปซื้อผักเปียกหน้าเลย
เนี่ยนะ ผมมีครับไปบอลหาล่างรถตรงนี้เลย
โอเค ไป
นี่ผมสูบก่อนต้องอยู่ล่างรถก่อน
มาถอยมารถอ่ะ อ่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี นี่คือบรรยากาศยามเย็นของบ้านพี่นัทนะคะหลังจากเลิกขายของนะคะฝากชมไลค์ชมคลิปด้วยนะคะสวัสดีครับ